โอ้ สี่เพลงเหงื่อแตกเลย
แป๊บนึง
ขออีกสักสี่เพลงได้ไหมคะ
เหงื่อแตกครับคนแถวนี้ฮอตเกินครับไม่ได้
โอ้ เพราะว่ามาเจอพี่นัทเพราะว่าพี่นัทฮอตกว่าหรือเปล่าเอ
โอ้
นี่ก็เลยแบบเหงื่อแตกกันทีเดียว
อ เลยเหงื่อแตกกันใหญ่เลยนะคะอ่ะนะคะวันนี้มาเจอเจอกันที่เชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
ครับผม
กับงาน Krungsri Money Festival เหมือนกลับบ้านใช่ไหมคะ
เหมือนเหมือนกลับบ้าน
กลับบ้านเลยดีกว่าเนอะ
กลับกลับบ้านทั้งเชียงใหม่และบ้าน Krungsri ด้วยครับเพราะว่า
สองบ้านเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้
ใช่ครับ ได้กลับมางานนี้อีกครั้งได้มาทุกปี
ใช่แล้ว ได้มาทุกปีถ้าไม่มาจะจะรู้สึกคิดถึงกันไงคิดถึงดังๆนี่
ครับผม อ่า
ถ้าไม่มาเดี๋ยวคิดถึงดังร้องได้
ลองได้เปล่า <laughs>
นั่งร้องอยู่ช่วยอยู่ข้างๆนะคะอ่ะเดี๋ยวในโอกาสนี้นะคะพี่นัทมามอบรอยยิ้มความสนุกสนานแล้วก็เพลงเพราะๆด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากธนาคาร
เอาเอาเหรอ ครับผม
Krungsri มอบของที่ระลึกให้กับพี่นัทเช่นเดียวกันนะคะขอเรียนเชิญคุณสุธิดาสุนทรพันธ์ค่ะตัวแทนจากธนาคาร Krungsri ค่ะ มอบของที่ระลึกให้นะคะ เดินขึ้นหน้านิดนึงนะคะ เป็นน้องตุ๊กตาหมีน่ารักนะคะจากธนาคาร Krungsri เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุธิดาสุนทรพันธ์ด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ โอ้ ได้ตุ๊กตาไปเรียบร้อย
เจ้าของผมไปเหรอ
อยากจะบอกว่า เหมือนดูเทปม้วนเมื่อกี้อ่ะ
เอาเหรอจริงเหรอ เนี่ยแหละ
ต้นก็ถืออยู่ในมือแล้วพอมีคนมาจะเอาไปก็พูดเหมือนกันเลย
พูดเหมือนกันเป๊ะเลย
จะมาเอาของผมไปเหรอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เหลืออะไรน้อยในชีวิตเนี่ยมีอะไรต้องเก็บไว้ครับตัวไว้
ต้องเก็บไว้ก่อนนะนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกับพี่นัทนิดนึงดีกว่า
ใช่เดี๋ยวมาถามพี่ Nat ก่อนเลยดีกว่าว่ารู้สึกยังไงที่ได้กลับมาอีกครั้งกับงาน
ครับผม
Krungsri Money Festival ในครั้งนี้ค่ะ
ดีใจครับดีใจมาทีไรก็อบอุ่นทุกทีครับผมมีรอยยิ้มกันทั่วหน้าครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้พี่นัทอู้กำเมืองหน่อยค่ะ
พูดอย่างเดียวครับ
นี่
อู้กำเมืองทักทายทักทาย
เอ่อคิดตึงหาไอ้ห้องกอ ไม่มีใครตอบ
เงียบเลยอ่ะตอบหน่อยตอบหน่อย
กันอย่างเดียว
ว่าไงนะคะ
คิดตึงแปลว่าคิดถึงนะครับ
คิดถึงคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า
นี่
คิดถึงเจ้าอ๋อ
เออนะคะอ่ะแล้วก็ถามพี่นัทดีกว่าเพราะว่าปีนี้ค่ะเรามาพร้อมกับรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็ความสนุกด้วยนะคะอะไรที่ทำให้พี่นัทเนี่ยมีรอยยิ้มขึ้นมาได้เวลานึกถึงอะไรแล้วมีรอยยิ้ม
ครับ อะไรครับอะไรครับ
อะไรคะรู้ไหมคะ
อะไรนะ
แฟนคลับ
แฟนคลับแหมนึกว่าจะตอบแบบว่าดิฉันเองค่ะ
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะแฟนคลับใช่ไหมคะ
ใช่ครับแน่นอนครับแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนที่ฟังเพลงของ Nat ครับผม
ค่ะเจอก็ทำให้มีรอยยิ้มมีความสุขนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะถ้าวันนี้หลายๆท่านบอกว่าอยากจะมีความสุขแบบง่ายๆนะคะแวะมางาน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
Krungsri ของเราก็จะได้รับความสุขแบบง่ายๆกลับไปเช่นเดียวกันเพราะว่าธนาคาร Krungsri Make Life Simple
เรื่องเงินเรื่อง ง่ายๆค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้มีของที่ระลึกมาแจกกันแล้วก็มีเกมมาให้ร่วมสนุกกันด้วยเป็นเซอร์ไพรส์
นี่
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
โอเค
<laughs> มาเลย
มาอีกตัวแล้วอะ
เอามาอีกตัวแล้ว
โอ้โห
อันนี้ถือไว้ก่อนนะคะ
อ๋อวันนี้ไม่ให้
อันนี้ยังไม่ให้ถือไว้ก่อน <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามีนี่เป็นโบรชัวร์ของงานเรา
ใช่แล้วนะคะ Krungsri Money
ครับผม
จำนวนเยอะพอสมควรนะคะ
Festival
เดี๋ยวเราจะให้ทายว่าโบรชัวร์ในมือที่อยู่ตรงนี้ค่ะ มีทั้งหมดกี่แผ่น
นี่
เออ
โอ้โห
จากการคาดคะเน
จากการคาดคะเน ระหว่างบอกไปแล้วกันอยู่ระหว่างสิบถึงยี่สิบ
อ๋อมีมีตัวเลือก
นี่
สิบถึงยี่สิบ
ใช่
ค่ะ
จริงเหรอเนี่ย
อยู่ระหว่างสิบถึงยี่สิบนี่นะคะสิบถึงยี่สิบอ่ะใครคิดว่าสิบแผ่นยกมือ
มีใครคิดว่าสิบแผ่นไหมคะ
จองเป็นของตัวเองไปเลยแบบสิบแผ่นลองเดาดูสนุกสนุกค่ะร่วมสนุกกันใครคิดว่าสิบแผ่นคะยกเลยค่ะ
มีไหมมีไหม
ด้านหลังด้านหลังคนนู้นคนนู้น
เกมง่ายๆไม่มีอะไรจะเสียครับ
นี่
เออด้านโน้นด้านโน้นสิบแผ่นนะ
มีไหมคะสิบแผ่น
มีแล้วค่ะเสื้อเทาสาวเสื้อเทาข้างหลัง
เลือกไปเลยใครมาสิบคนกับเพื่อนก็เลือกไปเลยสิบเลขอ่ะ
เสื้อเทา
เอ
เอา เดี๋ยวก็ได้สักคนหนึ่ง
อ ใครว่าสิบเอ็ด อ่ะคนไหนดีคะเอามือลงก่อนอ่ะใครว่าสิบเอ็ดยกมืออ่ะขอเป็นสาวเสื้อเสื้อ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดอ่ะ
เสื้อส้ม
อ่านะคะ
หนึ่งตัวแทนหมายเลขสิบเอ็ดแล้ว
ใครว่าสิบสอง
หมายเลขสิบสองครับ
สิบสองค่ะสิบสองคนไหนดีคะพี่นัท
คนไหนดีคะสองคนนี้
มียกหลายคนเลยค่ะพี่นัท เป็นด้านหลังได้ไหมคะด้านหลังขอเป็นด้านหลังนะสิบสอง
สิบสองตรงนู้นค่ะสิบสองตรงนู้น
ด้านนู้นเลยใครว่าสิบสามคือดึงโอ้
ค่ะ
สิบสามน้องคนนี้
นี่เลยนะคะน้องคนนี้ใครว่าสิบสี่
สี่
อ่ะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะคะ
สีด้านนี้นะคะ
ครับ
ใครว่าสิบห้าค่ะ
โอ้
โอ้โห ทำไมพร้อมใจกันยกอย่างนี้
เอามือลงก่อนใครว่าสิบห้ายกมือโอเคเป็นด้านนี้เสื้อเขียวแล้วกันนะคะสิบห้าใครว่าสิบหก
ค่ะ
โอ้อ่ะด้านนู้นมุมนี้มุมนี้ใครว่าสิบเจ็ดหนึ่งอ่ะเป็นคุณพี่ใส่แว่นนะคะสิบเจ็ดสิบแปด โอ้คนไหนดีคะพี่นัท
เออตาลาย
อ่ะเป็น
มองไม่ทัน
พี่นัทบอกตาลาย
น้องผู้หญิงแล้วกันนั่งอยู่เสื้อลาย
เหลืออีกสองเลขยกกันไปเถอะครับ
สิบเก้าอ่ะคุณพี่ผู้ชายแล้วกันนะคะ
ค่ะและหมายเลขสุดท้าย
ยืนอยู่และ ยี่สิบค่ะ ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบอ่ะเป็นมุมนี้แล้วกันมาค่ะคุณแม่คุณลูก
อ่า จำหมายเลขของตัวเองได้ใช่ไหมครับ
จำไม่ได้แล้ว
จำไว้นะคะ จำไว้
อ่ะเดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่ของเราช่วย แจกและนับไปด้วยเลยนะคะเชิญเลยค่ะแจกแล้วเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันเลยแจกให้ใครก็ได้ค่ะอยากแจกให้ใครแจกเลย
ครับ เอาเลยครับเอาเลยครับหนึ่ง
รับไปเลยค่ะหนึ่ง
สอง
สองสามสี่
สาม สี่
ห้า
ห้า หก
หก
นี่พี่แจกแถววี
เจ็ด
ไอ พี หมดเลยนะครับเนี่ย
เจ็ดค่ะเจ็ดแล้วแปด
แปด
เก้า
เก้า
และ สิบเมื่อกี้ใครตอบสิบยังไม่ใช่
สิบ ยัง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 
เอ
อยู่ยังมีอยู่
ต่อเลยค่ะสิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดค่ะใครตอบสิบเอ็ดคะ
สิบเอ็ดค่ะ
ยังไม่ใช่นะคะใครสิบสองค่ะใครตอบสิบสองยังไม่ใช่และ
สิบสอง
สิบสามค่ะใครตอบสิบสามนี่ค่ะด้านนี้นะคะ
ทางด้านนี้
อะไรกันครับพี่พอเห็นน้องเขาเป็นเด็กจะให้ตัวเล็กเลยเหรอ
มาลูกสิบสามมาเลยค่ะลุกมาเลย
ไม่ใช่ใช่อันนี้ รางวัลมันเป็นตัวนี้อยู่แล้วนะครับ
เป็นตัวนี้อยู่แล้วใช่เป็นตัวนี้อยู่แล้ว
อย่าเข้าใจผิดอันนี้เป็นเป็นเกมอื่น
ขึ้นโอ้มามาทางด่วนเลยนะ ทางด่วน
ด้วยจริง
อ่ะรับตัวเล็กจากพี่นัทก่อนเลย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ อะไรนะ
น้องนิน
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ โอ้เลยนาโรงเรียนพี่สาวพี่เลยครับ
อ่าเดี๋ยวพี่นัทขอตรงกลางนิดนึงนะคะ
โตไปต้องสวยเก่งแน่นอน
พี่นัทขอตรงกลางนิด
ตรงกลางนิดนึงค่ะ
ตรงกลางครับตรงกลาง
โอเค อ่ะมอบให้เลย
ถ่ายรูปกันนิดนึง
ถ่ายรูปเลยนะคะมองกล้อง อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องนินด้ว
ครับครับ
ขอบคุณค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ
ย ทางด่วนทางด่วนรอ เอาล่ะเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นค่ะเพราะว่าในโบชัวที่แจกไปสิบสามแผ่นเมื่อสักครู่
ค่ะ
ลองเปิดเข้าไปแผ่นในด้านในเปิดไปปุ๊บ แผ่นไหนที่มีลายเซ็นพี่นัทอยู่ข้าง Honda Brio ค่ะมีสองแผ่นค่ะลุกขึ้นมาเลยค่ะ
มีไหมคะลุกขึ้นมาเลยใครมีลุกขึ้นมาเลยค่ะ
มีไหมครับมีไหมครับ
มีลายเซ็นพี่นัทอยู่ข้าง
เชิญเลยครับ
Honda Brio ค่ะมาเลยค่ะสองคนค่ะลุกมาเลยเย้ขอเสียงปรบมือด้วย
มาเลยทางด้านนี้เลยค่ะ
เย้ music พร้อมนะครับ music พร้อม
เดี๋ยวเราจะมาเต้นกัน
<laughs>
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องดื่มดังๆ Dance Remix นะครับ
ตรงกลางเลย
อ่ามาเลยค่ะ
ประกบข้างเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
คุณเป็นผู้โชคดี
นี่
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้ตุ๊กตาไป
ใช่แล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนช่วงช่วงก่อนหน้านี้เล่นเกมแบบนี้เลยป่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนเกมแล้วมาอ่าแสดงว่าเขายังไม่สามารถเตรียมตัวอะไรได้
ใช่เปลี่ยน ใช่แล้วนะคะเกมของเราเกมนี้ค่ะชื่อว่าเกม
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
เกมนี้นะคะมีชื่อว่า Krungsri ซิมเพิลฝากถอนทันใจ
ใช่แล้ว
เย้
เออ
นะคะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองท่านค่ะมีเงินในบัญชีอยู่คนละหนึ่งหมื่นบาท
ครับผม โอ
เออ
เออหนึ่งห้มื่นนะหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ทำไมดูไม่ตื่นเต้นกันเลย หมื่นบาทหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทนะคะและเราจะพูด
ดีใจหน่อยดีใจหน่อยโอเค นะ ไปจินตนาการไปพร้อมๆกัน
อ่าใช่แล้วและเราจะบอกนะคะว่าฝากถ้าฝากเท่ากับบวกนะคะเช่นถ้าเราบอกว่าคุณเห็นมีเงินหนึ่งหมื่นบาทฝาก
ฝาก อืม
สองพัน ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน
อ่าให้คิดเลขค่ะ
อ๋อ
นี
นะคะ
่
ถอน
อ๋อ
ถอน สี่พัน ค่ะ
พอเออ
หนึ่งหมื่นสองพัน ถอน สี่พันค่ะ
เก้าพัน
แปดพันค่ะ
เออ ตายละ
แปดพันนะคะแบบนี้เลยให้คิดเลขในใจแบบ
สี่พันโอเค
อันนี้เป็นธนาคาร
นี้ ใช่แล้วพี่นัทเป็นธนาคารอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเดินขึ้นหน้าสองเก้านะคะเดี๋ยวเราจะมีให้เวลาให้ท่านละสามสิบวินาทีพร้อมกับโจทย์ของเรานะคะใครทำได้จำนวนโจทย์มากที่สุดหรือทำได้ถึงขั้นตอนสุดท้ายบรรลุได้ผลลัพธ์มากที่สุดนะคะก็จะเป็นผู้ชนะไปนะคะจะมีโจทย์อยู่สองข้อค่ะพี่นัทโจทย์ข้อหนึ่งและข้อสองให้ท่านแรกได้ข้อหนึ่งหรือข้อสองดีคะ
อ๋อธนาคาร ครับ ครับ เอ่อเอาข้อหนึ่งไปเลยแล้วกันครับ
ได้ ข้อหนึ่งไปเลยนะคะชื่ออะไรคะ
ครับ
คุณแพรนะคะคุณแพรถือไมค์ไว้เลยค่ะนะคะ
ปกติชอบคณิตศาสตร์ไหมครับ ไม่ชอบ
ส่ายหัวเลยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ Nat ช่วยคิด <laughs> นะคะพร้อมไหมคะคุณแพรมีเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะถ้าฝากเท่ากับบวกถ้าบอกว่าถอนเท่ากับลบออกนะคะมีเงิน
อ่า
หนึ่งหมื่น บาทนะคะสามสิบวินาทีนะคะ ฝาก สี่พัน ค่ะ สี่ ถอน เจ็ดพัน ค่ะ หมื่นสี่พันถอน เจ็ดพัน ฝาก หกพัน ค่ะ
หมื่นสาม
ฝาก สองพัน ค่ะ
หมื่นห้า
ถอน แปดพัน ค่ะ ถอน สองพัน ค่ะ
ห้าพัน
ฝาก สองพันห้าร้อย ค่ะ
เจ็ดพันห้า
ฝาก สี่พันห้าร้อย ค่ะ มี เจ็ดพันห้าร้อย ฝาก อ่าถอนสามพันห้าร้อย
โอ้โห
ค่ะ
ไม่ต้องช่วยแล้ว
เมื่อกี้มี หมื่นสองพัน ค่ะเอ่อถอน สามพันห้าร้อย ถอนนะคะถอน สามพันห้าร้อย หมดเวลา
โอ
เมื่อกี้มี
หมดเวลาแล้ว
หมื่นสองพัน
้
ถอน สามพันห้าร้อย
นี่นะคะ
ไม่เป็นไรได้หลายขั้นตอนอยู่
ได้เยอะอยู่นะเออมาฝั่ง
ได้เยอะได้เยอะ
โอ
นี้บ้างเดี๋ยวสัม้ภาษณ์ชื่อก่อนเลย คุณโอ
คุณโอคุณโอสู้ๆนะ
คุณโอพร้อมไหมคะ
เมื่อกี้ได้ได้กี่คะแนนครับ
อุบไว้ก่อนยังไม่บอก
ยังยังไม่บอกค่ะใช่
อ๋ออุบไว้ก่อนโอเคโอเค
เออ
เดี๋ยวมาฝั่งคุณโอบ้างอย่าลืมนะ
นี่เขาเป็นนักเรียนอินเตอร์ใช่ไหม
อินเตอร์
import เพิ่งเพิ่งกลับมาจากอเมริกาครับ
อ๋อ
เหรอ
ไปฝึกฝน skill มาแล้ว เดี๋ยวเราจะดูว่าสถาบันไทยหรืออเมริกาจะชนะ
อ่า อ่ามาดูกัน
เราจะเปรียบเทียบกันอย่างนี้เลยคุณโอนะพร้อมแล้วนะคะ
อ่ะ โอ๊ยอย่าให้เสียชื่อสถาบันอเมริกานะ
สามสิบวินาที
มีเงินหนึ่งหมื่นบาทถอนสามพันค่ะ เอาไม่มีไม้ไม่มีไม้เอาไม้เอาไม้เอาไม้
ไม่มีไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวก่อนครับเอาใหม่ครับ
มีเงินหนึ่งหมื่นบาทถอนสามพันค่ะ ฝากห้าพัน
หมื่นสองค่ะเอ้ยหมื่นสองค่ะ
ฝากสี่พัน
หมื่นเก้าค่ะ
ฝากสี่พันนะหมื่น ถอนเจ็ดพัน
เก้าพัน
ถอนสามพัน
หกพัน
ฝากเจ็ดพัน
หมื่นสามค่ะ
ถอนสี่พันห้า ถอนสี่พันห้า
เก้าพันห้า
ฮะอีกทีหมื่นสามถอนสี่พันห้าหมื่นสามถอนสี่พันห้า
เฮ้ย
เจ็ดพันห้า
หมื่น
อ่า
เหลือแปดพันห้า
โอ้ย อย่างเงี้ยแหละ
เปลี่ยนข้างเลยอ่ะ
เชียงใหม่เขาสอนมาดีนะ เอามาจากกรุงเทพ อับอายเลยเรา
เอาละค่ะนะคะโอเคเราได้ผู้ชนะแล้วผู้ชนะของเราทำไปได้เก้า
ค่ะ
step ด้วยกัน
โอ้โหเก่งมาก
เกือบถึงผลลัพธ์
แล้วนี้ได้ได้เท่าไหร่ครับ
โอ้โห
ผู้ชนะของเราได้เออนี่เดี๋ยวเราขอเฉลยเลยนะ
อันนี้ อ่าอ่า
ผู้ชนะของเราคือคุณแพรค่ะ
เย้
คุณแพรทำไปได้เก้า
เย้
step คุณโอทำไปได้แปด step
นี่
โอ้
โอ
เฉียดฉิวกั้นนิดเดียวเอง
เฉียดกันนิดเดียวเองนะคะ
เฉียดฉิวนะคะเดี๋ยวให้พี่นัท
ทำไมมันดูเหมือนเฉียดฉิวกันห่างห่างกันเยอะ
เดี๋ยวให้พี่นัทมอบอันนี้เป็นสำหรับปลอบใจนะ
ให้คุณโอนะคะ
อ๋อตัวตัวปลอบใจ
คะรองชนะเลิศเป็นตัวปลอบใจ
นะคะ
อ่าตัวปลอบใจ
ให้คุณโอนะคะ และผู้ชนะนะคะได้
ยินดีด้วยครับ
มีลายเซ็นนะอ่ะขออนุญาตถ่ายภาพเลยค่ะ
อ่าถ่ายรูปเลยค่ะทางด้านตรงกลางเลยค่ะขยับขึ้นหน้านิดนึง
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ถ่ายภาพใกล้ๆกันเลย เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวลงด้านนี้นะคะ
เออ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลย
ใช่แล้วนะคะ
หนูน้อยคณิตศาสตร์ของเรา
เอาล่ะ เดี๋ยวให้พี่นัทฝากผลงานดีกว่าเมื่อสักครู่ก็มีแอบฝากไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับก็
ค่ะ
ย้ำอีกทีหนึ่งดีกว่าค่ะ
เอ่อเดี๋ยวที่เหลือก็ฝากช่องทางติดต่อแล้วกันนะครับ ใครอยากพูดคุยกับผมเข้ามาคุยกันได้นะครับ Twitter แอท นัทศักดาทรนะครับ หรือไม่ก็ Facebook ก็คือ facebook dot com slash nat ศักดาทรครับ เล่นเองครับผม
อ่า นะคะ เล่นเองตอบเอง
นี่ ตอบเอง
อ่า ไม่ใช้
ค่ะ
ฮะ
stand in
ไม่มีครับ ไม่มีใครอยากทำให้ครับ
นะคะ ก็ติดต่อหรือว่าคิดถึงแบบเวลาคิดถึงดังๆก็เข้าไป
เข้าไปเมนกันได้
ใช่ครับ
เข้าไปเม้นต์กันเข้าไปพูดคุยกัน
นะเออ
คิดถึงดังๆต้องเข้ามาคุยกันหรือไม่ก็เข้าไปกดคลิกใน YouTube ครับดูสักรอบครับ
อ่า
โอ้โห
นะคะได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้จะเจอกับพี่นัทด้วยที่ Simple Meet Simple Greet นะคะคาราบา
ครับผม นี่ยังมียังมีสามารถเริ่มรับคนเพิ่มได้อีกป่ะครับ
ได้อยู่ยังได้อยู่
ยังมีอยู่
บอกกติกาบอกกติกา
ค่ะ บอก
ได้
อีกรอบ
กติกาเลยนะคะ
เลยนะคะ
วันนี้ค่ะพิเศษเลยสำหรับท่านที่นะคะ อยากจะไป Simple Meet Simple Greet ค่ะ ซื้อประกันกล่องมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป หรือซื้อสินค้าผ่านบัตร Krungsri First Choice มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ กับร้านค้าที่ร่วมรายการ
ครับ
ใช่แล้วก็พิเศษสุดๆมีอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือซื้อออโต้พร้อมซูเปอร์ทรีพลัสนะคะรับถึงสี่สิบเลย
อ่า
มีทั้งนัดแล้วก็ต้อนด้วย
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่
นะครับแล้ว
ทั้งสองคนเลย
ค่ะ
เราก็อยู่ด้วยกันประมาณสามชั่วโมง
ถูกต้องสามชั่วโมงเต็มๆไม่เรียกว่าสนุกสนานกันแบบเต็มที่เลย
ค่ะ
เรียกว่ากักขังกันอยู่ในนั้นอ่ะไม่ให้ไปไหนนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาฟังเพลงเพราะๆจากพี่นัทแล้วก็พี่ต้นกันต่อด้วยอ่ะ
ครับผม แน่นอนเล่นเกมอีกด้วยครับที่นู่นครับผม
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่นัทพักก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ Simple Meet Simple Greet ขอเสียงปรบมือให้กับพี่นัทศักดาธรด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้น่ารักมากๆ